ไม่ธรรมดา 10 ดาราตัวประกอบกับชีวิตจริงที่ไม่ธรรมดา เปิดชีวิตจริงของเหล่าดาราตัวประกอบที่เราจะเห็นพวกเขาเหล่านี้ในบทของคนใช้ คนสวน หรือคนขับรถอยู่หลายต่อหลายเรื่อง แต่ใครจะรู้ว่าชีวิตจริงของพวกเขาเหล่านี้นั้นมีดีกรีที่ไม่ธรรมดา แต่ละคนนั้นเขาเป็นใครกันบ้าง และชีวิตจริงจะต่างกับในละครมากแค่ไหน เราไปชมกันเลย 1. คุณมิน ละตะวัน นักแสดงสาวที่เชื่อว่าหลายคนนั้นคงคุ้นหน้าคุ้นตาเธอกันเป็นอย่างดี ในบทของสาวรับใช้กับบทละม่อมเจ้าของวลีไข่ตุ้มในละครเรื่องทองเนื้อเก้า โดยเธอนั้นจะได้รับบทเป็นตัวประกอบในละครอยู่บ่อยครั้ง แต่ในชีวิตจริงของเธอนั้นคือเจ้าแม่แฟชั่น แถมยังขับรถสปอร์ตคันละหลายล้านบาทเลยทีเดียวครับคุณผู้ชม 2. คุณเทน จตุรวิทย์ นักแสดงหนุ่มที่มักจะได้รับบทตัวประกอบในบทบาทของตำรวจอยู่บ่อยครั้ง แต่ในชีวิตจริงของหนุ่มคนนี้ไม่ต่างจากในละคร เพราะในชีวิตจริงของหนุ่มเทนนั้นมีดีกรีเป็นถึงพันตำรวจเอกจตุรวิทย์ กองบังคับการตำรวจน้ำเลยทีเดียวครับ 3. คุณแอมแปร์ สุทธาทิพย์ อีกหนึ่งนักแสดงสาวที่ได้รับบทตัวประกอบเป็นสาวใช้อยู่บ่อยครั้ง แต่ในชีวิตจริงของเธอนั้นคือสาวสุดแนวและเจ้าแม่แฟชั่นตัวจริง เธอนั้นเป็นสาวที่แต่งตัวเก่ง เป็นลุคที่มีเสน่ห์และคูลสุดๆ ความโดดเด่นที่ไม่เหมือนใคร 4. คุณพ่ออีทไก่ลาด นักแสดงอาวุโสที่เราจะคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีในบทของคนสวนอยู่หลายต่อหลายเรื่อง แต่ในชีวิตจริงของคุณพ่ออีทนั้นต่างจากในละครเอามากๆ เพราะในชีวิตจริงของคุณพ่ออีทนั้นมีดีกรีเป็นถึงพันโทไก่ลาด ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เลยทีเดียวครับคุณผู้ชม 5. คุณพุดเดิ้ลปาจรี นักแสดงสาวอารมณ์ดีที่มักจะได้รับบทเป็นคนรับใช้อยู่ตลอดเวลา แต่ชีวิตจริงนอกจอของเธอนั้นคือผู้จัดฝีมือดีที่สร้างละครดังมาแล้วหลายเรื่อง ฐานะร่ำรวย เรียกได้ว่าเป็นเศรษฐีนีอีกคนเลยก็ว่าได้ 6. คุณลุงลาวัลย์ นักแสดงสาวเจ้าของตำแหน่งหนูหินอินเตอร์ ที่มักจะได้รับบทเป็นสาวใช้อยู่บ่อยครั้ง ชีวิตจริงของเธอนั้นเป็นถึงบรรณาธิการหนังสือเกี่ยวกับแฟชั่นที่มีชื่อเสียงอย่างกว้างขวางในแวดวงสื่อพิมพ์ ส่วนกิจกรรมยามว่างที่ไม่เหมือนใคร นั่นก็คือขับเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ และยังชอบท่องเที่ยวไปในต่างประเทศ เรียกได้ว่ามีชีวิตที่ perfect มากๆเลยทีเดียว 7. คุณครูมืดอิทธิพล นักแสดงอาวุโสอีกหนึ่งคนที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากับบทบาทตัวประกอบในละครหลายเรื่อง และเป็นที่รู้จักจากบทบาทหมออ่วมในละครเรื่องนาคี แต่ในชีวิตจริงของครูมืดนั้น คือครูสอนนาฏศิลป์ผู้เชี่ยวชาญศิลปวัฒนธรรมไทย สำนักการสังคีต กรมศิลปากร กระทรวงวัฒนธรรม ไม่ธรรมดาเลยจริงๆครับสำหรับครูมืด 8. คุณเวศ สิริเวช อีกหนึ่งนักแสดงหนุ่มที่มักจะได้รับบทเป็นตำรวจอยู่ในเรื่องอยู่บ่อยครั้ง แต่ในชีวิตจริงของเขานั้นไม่ต่างจากในละคร เพราะเขาเป็นถึงข้าราชการดาบตำรวจเวศ สิริเวชนั่นเอง 9. คุณอามสุภรัตน์มีปรีชา นักแสดงหนุ่มกล้ามแน่นที่เราจะเห็นเขานั้นในบทบาทนักแสดงสมทบ กับบทบาทบริการสุดเท่อยู่บ่อยครั้ง และในชีวิตจริงของนักแสดงหนุ่มคนนี้นั้น เขาเป็นถึงข้าราชการยศร้อยตำรวจโทสุภรัตน์มีปรีชาเลยทีเดียวครับคุณผู้ชม ปิดท้ายกันที่คุณสายเชียร์ วงศ์วิโรจน์ นักแสดงตัวประกอบที่เป็นที่รู้จักกันมาจากโฆษณา และรับบทตัวร้ายในละครก็หลายเรื่อง แต่ในชีวิตจริงของเขานั้นคือเจ้าของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์กว่า 500 ไร่ และเขายังเปิดพื้นที่ขายของในราคาถูกมากให้กับพ่อค้าแม่ค้าอีกด้วย ไม่พลาดข่าวสารและคลิปถัดไป อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ